สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ ตั้งแต่ คลิปฟาร์มปลาดุกนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ สถานที่ที่น่าสนใจ และมีความรู้ภายในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดสระบุรีนะคะ มาค่ะ ไปกับรายการ Walk with Sararat นะคะ ตามมาเลยค่ะ Walk with Sararat ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อการพัฒนาการเลี้ยงโคนมในเขตร้อนชื้น คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะก่อนที่เราจะไปชมส่วนอื่นๆของศูนย์วิจัยนะคะ อยากจะนำทุกท่านนะคะ ไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ในสัตวแพทย์ดร.กิติศักดิ์อัจฉริยะขจรนะคะ ท่านเป็นหัวหน้าของศูนย์วิจัยแห่งนี้ โดยเราจะได้ทราบว่าที่มาที่ไปของศูนย์วิจัยนี้เป็นมายังไงกันนะคะ
ครับสวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.กิติศักดิ์ อัจฉริยะขจรนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเมื่อประมาณปี 2558 นะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเตรียมความพร้อมเรื่องการเข้าสู่ศตวรรษที่2นะครับปีนั้นทางคณะสัตวแพทย์เนี่ยซึ่งมีพื้นที่ที่ได้พัฒนาไว้แล้วในบริเวณศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคของที่แก่งคอยนะครับก็เขียนโครงการเรื่องของการจัดตั้งศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการเลี้ยงโคนมในเขตร้อนชื้นนะครับตอนนั้นก็มีที่มาที่ไปคือมีการบูรณาการศาสตร์ของคณาจารย์ในคณะนะครับต่างคณะก็เลยสรุปว่าเราน่าจะทำเรื่องโคนมในเขตสระบุรีซึ่งโจทย์โคนมก็เป็นโจทย์ที่สำคัญสำหรับพื้นที่สระบุรีซึ่งเป็นจังหวัดต้นแบบหรือต้นตอของการเลี้ยงโคนมในประเทศไทยกระทรวงเกษตรนะครับได้เลือกจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยเฉพาะศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เนี่ยเป็นตัวแทนมหาลัยในส่วนการพัฒนาศูนย์ AAC ของประเทศไทยนะครับซึ่งมีท่านอาจารย์ศาสตราจารย์ดร.มงคลเตชะกัมพุเป็นผอ.นะครับตรงนั้นก็ได้มองกันว่าเราต้อง พัฒนากรอบความคิดเรื่องการพัฒนาโคนมงั้นเราก็เลยใส่เรื่องของศูนย์วิจัยนี้เข้าไปอยู่ใน umbrella ของ AAC นะครับก็มีการจัดตั้งขอการสนับสนุนงบประมาณจากจุฬาลงกรณ์ขอจากงบประมาณแผ่นดินครับ
ตอนนี้อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.ศิริวัฒน์ สวดทรงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศิริวัฒน์ สวดทรงนะครับ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่คณะสัตวแพทย์จุฬานะครับ อยู่ภาควิชาสูติศาสตร์เทคโนโลยีวิทยาและวิทยาการสืบพันธุ์นะครับ
ตอนนี้ทางศูนย์วิจัยทำอะไรอยู่บ้างคะอาจารย์
ครับ ก็ทางศูนย์เราก็มีเป้าหมายในการวิจัยเพื่อพัฒนาการเลี้ยงโคนมในเขตสภาพอากาศแบบร้อนชื้น ซึ่งเป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหาสำคัญในการเลี้ยงโคนมในบ้านเรา เพราะว่าวัวนมจริงๆมันต้องอยู่ในสภาพอากาศที่เย็นสบาย แต่เมื่อมาเลี้ยงในสภาพอากาศที่ร้อนชื้น มันก็จะทำให้กระทบกับในเรื่องผลผลิตและประสิทธิภาพการ ให้ผลผลิตของวัวนมในบ้านเรานะครับ โดยเฉพาะ ปัญหาเรื่องร้อนชื้นเนี่ยทำให้วัวมันมีเรื่องของผลผลิตนมลดลงปัญหาผสมติดยากเพราะนั้นเราพยายามจะทำยังไงให้วัวนมของเราเนี่ยสามารถอยู่ในพื้นที่ได้อย่างดีแล้วก็ ลดปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้ดียิ่งขึ้นสำหรับพื้นที่บริเวณนี้ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าต้องมีเทคโนโลยีอะไรที่เป็นจุดเด่นของที่นี่ใช่ไหมคะ
ก็เราก็พยายามแก้ปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศทำยังไงให้วัวสามารถอยู่สภาพอากาศร้อนและยังสามารถให้ผลผลิตได้ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับนั้นเราก็พยายามจัดการสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับวัวนมในบ้านเรานะครับ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้จะขอรบกวนนะคะ ให้อาจารย์พาชมทางฟาร์มโคนมทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะขอรบกวนนิดนึงนะคะวันนี้
ครับ
ตรงนี้นี่เห็นมีพัดลมตัวใหญ่ด้วย
ครับก็อันนี้เราใช้เทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาเพื่อช่วยลดปัญหาเรื่องความร้อนในโรงเรือนเพราะอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดถึงคือวัวนมว่าเราปัญหาหลักก็คือเรื่องของความเครียดจากความร้อน
ค่ะ ค่ะ
นั้นถ้าวัวร้อนมากเนี่ยมันจะกินอาหารลดลง
อืม
ทำให้ผลผลิตที่ได้หรือน้ำนมมันก็จะลดลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเราพยายามแก้ปัญหานี้คือพยายามช่วยทำไงให้วัวสบายที่สุด
อ่า
ในบ้านเรานั้นปกติที่นี่เราก็จะเพิ่มเรื่อง การลดความร้อนให้กับวัวโดยเพิ่มระบบเรื่องการอาบน้ำในวัวด้วย
อ๋อให้น้องอาบน้ำค่ะ
ใช่นอกจากพัดลมเรามีน้ำเพื่อช่วยระเหยความร้อนไปจากตัววัวได้มากขึ้น นะครับ
อ๋อ
ปกติที่นี่เราก็จะพยายามอาบน้ำบ่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือบ้านเราอากาศร้อนตลอดทั้งวันนั้น
ค่ะ
ถ้าเราอาบแค่เพียงครั้งเดียวมันก็จะช่วยให้เย็นสบายเพียงชั่วขณะ
ค่ะ
นั้นเราต้องพยายามทำไงให้วัวเขาเย็นสบายตลอดทั้งวัน
ค่ะ
โดยการอาบน้ำบ่อยๆนะครับตารางที่นี่คือเราจะอาบน้ำวันละประมาณ4รอบ
อ๋อ โอ้สี่รอบเลยค่ะ
ครับคือช่วงเช้าก็ประมาณ 7 โมงเช้าตอนรีดนม นะครับแล้วก็ กลับมาที่คอกเราก็อาบต่อประมาณถึงประมาณ 8 โมงครึ่งนะครับหลังนั้นเราก็เริ่มอาบอีกทีหนึ่งประมาณ
ค่ะ
11 โมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ประมาณบ่ายโมง
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกทีตอนรีดนมประมาณบ่าย 3 โมง นะครับแล้วก็รอบสุดท้ายเรากลับมาอาบที่คอกในประมาณ 4 โมงเย็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพื่อจะเห็นว่าเราพยายามลด ความร้อนให้เขาได้มีอุณหภูมิที่สบายตลอดทั้งวันนะครับเพื่อให้เขากินอาหารได้มากที่สุด
ค่ะ
งั้นถ้าวัวกินอาหารมากเนี่ยผลผลิตที่เขาจะได้ ไปสร้างน้ำนมเนี่ยก็จะมีมากขึ้นใช่อีกส่วนหนึ่งเขาก็จะสามารถทำให้เรื่องระบบสืบพันธุ์มีเรื่องอัตราการผสมติดที่ดีขึ้น
ก็จะมากขึ้น ค่ะ
วัวจะสุขภาพแข็งแรงการเป็นสัตว์ชัดเจนขึ้นการผสมติดจะดีขึ้นเพราะปัญหาหลักเรื่องสภาพอากาศเนี่ยจะส่งผลกระทบกับเรื่องของการให้น้ำนมกับเรื่องการผสมติดนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะแล้วอย่างถ้าตัวเทคโนโลยีที่ช่วยลดความร้อนแบบนี้ค่ะอาจารย์เรามีต้นแบบมาจากที่อื่นไหมคะหรือว่ามีงานวิจัยมาจากที่อื่นมาก่อนหรือเปล่าคะ
ครับ ก็มีงานวิจัยที่ศึกษาในต่างประเทศอย่างเช่นประเทศอิสราเอลหรือประเทศที่อยู่ในเขตร้อนเนี่ยเขาก็พยายามหาวิธีการช่วยลดความร้อนให้กับวัว
ค่ะ
ให้ได้มากที่สุดเพราะว่าอย่างที่บอกปัญหาหลักคือถ้าวัวร้อนเนี่ย นมลดผสมติดยากนั้นเขาก็พยายามแก้ปัญหาตรงนี้เข้ามาโดยการใช้หลายๆหลากหลายวิธีนะครับแต่วิธีหนึ่งที่ค่อนข้างได้ผลดีในสภาพอากาศแบบร้อนชื้นในบ้านเราเนี้ยก็คือการใช้ การอาบน้ำหรือใช้สปริงเกอร์พ่นน้ำให้ตัวเปียก
ค่ะ
แล้วก็ใช้พัดลมช่วยเป่าเพื่อระเหยความร้อนออกไปอันนี้เป็นวิธีค่อนข้างได้ผล
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะอาจารย์
ก็ตอนนี้คือเรามาอยู่ในอาคารรีดนมนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นระบบรีดนมที่กึ่งอัตโนมัติก็เป็นระบบ pipeline จะมีอุปกรณ์รีดนมก็คล้ายๆกับเครื่องรีดนมทั่วไปนะครับแต่ว่าที่นี่ก็คือเราจะมีระบบอัตโนมัติก็คือวัวเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันสามารถอ่านเบอร์ได้ว่าวัวตัวนี้เป็นเบอร์อะไรเข้ามาปุ๊บเครื่องก็จะสามารถ record ว่าวัวตัวนี้มารีดนมได้วันนี้มื้อนี้ได้เท่าไหร่สามารถ วิเคราะห์องค์ประกอบน้ำนมได้ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งสำหรับเครื่องรีดนมชุดนี้นะครับซึ่งสามารถ
โอ้เราสามารถวิเคราะห์ได้ real time ใช่ไหมคะ
ใช่สามารถวิเคราะห์ว่าองค์ประกอบน้ำนมตอนนี้ มีไขมันโปรตีนเท่าไหร่ได้คร่าวๆหรือวัวตัวนี้มีปัญหาวัวจะเป็นต้อนอักเสบไหมมันสามารถแจ้งเตือนได้นะครับจากระบบนี้ซึ่งเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ
ในคอกนี้ได้ประมาณกี่ตัวคะอาจารย์
ระบบนี้ก็คือรีดได้ฝั่งละ6ตัวนะครั้งหนึ่งก็ได้12ตัว
ค่ะ
นะครับนั้นวัวหลังจากที่รีดนมเสร็จปุ๊บก็จะกลับไปที่คอก
หลังจากที่เราได้น้ำนมเสร็จแล้วค่ะนมนี้จะไปไหนต่อคะอาจารย์
น้ำนมที่ผลิตได้จากฟาร์มส่วนหนึ่งโดยปกติทั่วไปเราก็จะส่งที่ศูนย์รับนมนะครับซึ่งจะเป็นเอกชนหรือเป็นสหกรณ์ก็ได้นะครับส่วนหนึ่งที่ปัจจุบันเราก็มีโครงการร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์นะครับในการทำนมพรีเมียมนะครับก็มีโรงงานอยู่ใกล้ๆนะครับก็ไปทำที่โรงงานครับ
แสดงว่าก็นำน้ำนมดิบนะคะมาทำเป็นนมพรีเมียมเพื่อที่จะยกระดับราคาขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ก็มีส่วนเรื่องของนมแปรรูปเป็น product ผลิตภัณฑ์นมที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
เป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยการ
อาจจะเป็นไม่ใช่นมอย่างเดียวอาจจะเป็นพวกชีสพวกอะไรที่ product ที่เกี่ยวข้องกับน้ำนมที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าให้ กับวัตถุดิบของเราได้
นี่ก็หมดไปแล้วนะคะกับการที่อาจารย์พานำทัวร์ ฟาร์มนะคะวันนี้ก็ทำให้หนูนะคะมองเห็นภาพว่าการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ร่วมกับการเลี้ยงอย่างดั้งเดิมค่ะก็สามารถทำให้มีการเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นแล้วก็สามารถนำมาเพิ่มมูลค่าในอนาคตในต่อๆไปได้นะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะอาจารย์ศิริวัฒน์ โซ่ทรงนะคะมาในที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะนี่ก็จบกันไปแล้วนะคะกับรายการ Walk with Sararat นะคะถ้าชอบนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะคะช่อง CU Channel Engagement นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ